นี่ ผมอยู่ที่วัดพระธาตุประสิทธิ์นะครับนี่เป็น สุ่มของแต่ละตำบลเด้อครับท่านผู้ชมครับ ด้านหน้าผมนี่คือเป็นตำบลบ้านเสียวนะครับตำบลบ้านเสียวอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมนะครับ ครับในส่วนนี้สิเรียงรายไปด้วยซุ้มแต่ละ ตำบลครับ ครับขวามือนี่ก็เป็น ซุ้มตำบลนางัวนะครับ ซุ้มตำบลนาคูนใหญ่นะครับ เทศบาลท่าเรือครับ
ขอทางหน่อยค่ะ ถ่ายแม่ค้าก็ได้ค่ะ
ครับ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 ได้ได้ครับผม ครับเทศบาลตำบลนาหว้าครับ
นะครับได้นำพัดไปให้ นะครับคลายความร้อนนะครับ
อืม
ปล่อยแพป้ายนะครับ ลูกโป่งสวรรค์หลายๆท่านนี้ท่านร่วมทำบุญนะครับก็จะลอยขึ้นสู่สวรรค์นะครับก็เป็นการปล่อยหลังจากที่ทุกท่านได้ลงไปแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลงหลายรอบ นะครับ ก็เป็นนะครับสัญลักษณ์ในการนะครับเปิดงานหนึ่งสอง สามครับ ปล่อยครับ พิธีเปิดนะครับงานนมัสการพระธาตุประสิทธิ์บุญเดือนสี่ของดีนาหว้าเริ่มขึ้นแล้วครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการและ หัวหน้าส่วนราชการแขกผู้เกียรตินะครับเยี่ยมชมแล้วก็นะครับ ชมนางรำทั้งนะครับ
ที่เราจะ ทำพิธีเปิดในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ท่านท่านทานข้าวให้อิ่มนะคะจากโรงทานของโรงเรียนบ้านนาหว้าจะอยู่ทางด้านหลังศาลาใหญ่ๆหลังนี้นะคะเสร็จแล้วท่านออกมาถ่ายภาพ ทีหลังก็ได้นะคะออกมาถ่ายภาพทีหลังอีกก็ยังก็ได้นะคะเพราะเราจะประดับตกแต่งตรงนี้จนกว่างานจะแล้วเสร็จนะคะแต่ละอบต นะคะท่านจะโชว์ตรงนี้เพื่อเป็นการสักการะ รับอาหารโรงทานท่านจะได้ไม่ต้องรีบร้อนกลับบ้านนะคะไปรับอาหารโรงทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดิน
ท่านที่สิบสามครับท่านสจรานิดาเนตรสายครับ ท่านที่สิบสี่ท่านสจเชี่ยวชาญอินทรินครับ และท่านที่สิบห้าครับท่านสจอภิชัยไพศาลครับขออนุญาตรับของที่ระลึกครับ
เอาบุญเด้อพระธาตุประสิทธิ์เด้อ มาตลามาล่ำ อายุดีไม่แห้ง ล่ำหลายขนาด จะสิล่ำได้